มันขาดอยู่เส้น
ฮะ
แต่ต้นนั้นตอนนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ฝากแปรเจ้าเฮ็ดงานพลาดขนาดเนาะ
ทิศจากแปรตายไปแล้ว
แฟมิลี่บ้านนะ มาถ่าย
ดาวเลยเนาะ
เออเอาเศร้าล่ะ
จับกล้องถ่ายนะปุ๊
ตามนี้นะ
ป้าแตนไปธุระครับ
เพราะว่าน้ำมันก็มี
ครับ
แม่
ขาดไม่ได้
ครับ
มือเป็นพอแล้ว
ครับแม่ครับ
พิษดูอะไรเป็นพอแล้ว
ถ่ายเดียวกัน
เห็นว่าไม่ใช่ ผิดเป็นครูพิษดูไรเป็นพอจ้อย
ต้องเรียนเพลนะ
ไม่ใช่เอาไอ้แว่นตามาให้เนี่ย
ขอพ่อแขนเลยเฮ็ดเฮ็ดเมื่อกี้นี่แหมเฮ็ดไม่ได้ จับอยู่นี่เดี๋ยวไปเฮ็ดไม่อยู่
โอดโอ้
เอากล้องให้เขาเขาจะได้ถ่ายให้
เอาในถ่ายอีหยัง เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ชิดคือบ่มาไทย
อ่ะหนึ่งสองสาม มือก็ว่า หนึ่งสองสามได้ค่ะ ว่าสีซูมให้แป๊บหนึ่งโอเค นี่ไง
จะถ่ายเนี่ยอ่ะ
หลายกล้องเลยเนาะ
หนึ่งสอง เดี๋ยวถ่ายแนวตั้งค่ะ
เออ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เคาะหน้าจอนิดนึงให้สว่าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
บุญพลา
อีถ่ายอีถ่ายอาชีพบ่
กันคุยกันแล้วรถ
ถ่ายบ่ชีพเดี๋ยวผมจะเอิ้นน้องใหม่ มาลงมาถ่ายรูปอาชีพนะ
บ่รอบ่ใช่ดอก
ว้าย ไม่ใช่พ่อผู้ให้โทษนั่นแล้ว
มันก็กี่ลายพวกมันตัน พี่ ยี่สามนุ เอาเล็กมาดูนุ
พี่เขาจะตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้ว
บอแม่มันก็เฮ็ดขี้ไล่เพราะว่าตัดหายไปตั้งหลายเนาะ เนี่ย สองเมตร สองเมตรยี่สิบสามเส้น
พวกเจ้าจับไปพิษอัน พวกเจ้าจับไปพิษอันนั่นน่ะ
ฮะ
พวกเจ้าจับไปพิษอัน
ผู้ได้เทียมมาจับมาให้
อันคอยตัดไว้มันอยู่พี่คอยตัดออกไปแล้ว
ฮะ
อันคอยตัดไว้มันอยู่พี่
ที่อันนี้ยังขาดไปเส้นหนึ่งพุ่นอ่ะ แต่เจ้าไว้ใส่บัดนี้ตัวตัดอ่ะ ใส่ตัวหน้าโรงงานอยู่ใส่ละ
ตัวหน้าโรงงานคอยตัดเออสี่สิบเส้นไปแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ ก็บอกเวลาตัดงานแหละก็คือว่าเลี้ยงให้มันงามๆเนี่ย ว่างคุลุยขึ้นเลยอยู่รถ
รู้แล้ว
ฮะ
มันก็
ปล่อยบ่
จักตัวใดสั่นจักตัวใดเงาก็บ่ได้เบิ่งเลย
เออ เออจับไปต่อพิษแล้ว
โอ้ย จ่ายเหตุงาน ว่างครูคีรีจักเอียงไปอีหยัง
นี่ตัดไปแล้วนะ
ก็ถือ
แปดเมตรสิบห้านะ แปดเมตรสิบห้าจุดห้าแหมที่เขา ถึง นั่นแหละสายวัดไอ้วัดไอ้เพิ่นเบิ่งโดดนุ มันบ่ได้ดอกสองเมตรยี่สิบสามอ่ะลุง
เอาสันเนาะ
เพราะว่าเขาต้องตัดออก
เดี๋ยวจะไปวัดมุม
นี่นี่นั่นน่ะ แต่นี่ก็บ่พอเด้นี่นะ
เอาจับมือ
พี่ พี่พี่ สองสองสามอยู่พี่แต่นี่ก็ยังสั่นอยู่นี่นะ
บ่แม่นเอาสองสองสามเอาแปดเมตรสิบห้าเซนเว้ย
แปดแปดเมตรที่ห้าแปดเมตรที่ห้าก็หายไปอีกเส้นหนึ่งอยู่นี่
สรุปละหาย
หายไปอีกเส้นหนึ่งอยู่นี่
น้องวัดยาว
อ๋อ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋ออันนั้นสองมิลนี่ว่าสองเส้นนี่ว่า
สองเส้นบวกสองเส้นตี
สองเส้นนี่ผิดแล้วยี่สิบเจ็ดผิดแล้ว
ค่อยสิเสื่อมเลย
เมื่อกี้
โอ้ค่อยสิเสื่อมอาจจะออกแม่
เท่าไหร่
ปวดโป้
สองเส้นนี่นะ
แปดเมตรสิบห้าจุดห้า
เชื่อมนี้อะพี่เท่ากันเลยหน้าหน้าเหล็กอะ
ได้อยู่บ่
เคาะขึ้นเลยนะ
ปล่อยมาดู
บอกไปน้ำขอน
ไม่มันนี่เนาะ
ไปกระถู
แปดเมตรสิบหกเลย
มันไม่ได้ใส่ค้อนนะครับ
แปดเมตรสิบหก
โอ้ได้คือเก่าดันออกเอา
เขาก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ขายละครตี
ตัวนั้นล้าได้แล้ว
เครื่อง
พ่อไปถืออันเอาเอาเอา
ดันเอาคือ
พ่อไปถือห้อยเหล็กกันเขาตัดบ่สะอาดกันอีกละปักมืออีก
ดอก
โอ้ย
โครงสร้าง
ต้องเอาซ้ำกันแล้วเนาะ ผู้ใดจะมาวัดขางหนึ่ง ทำหนึ่งขางหนึ่งทำหนึ่งอยู่นี่นะ
วัดหรือยังข้างบนวัดหรือยัง
มั่นใจบ่โครงสร้าง
เอาซ้ำกันแปดเมตรสิบห้าคือสิบห้า
ไม่แหละวัดดูยังมันมันหายไปจริงหรือเปล่า
เอา
เท่ากันไหม
เรือทางที่เจ็ดสิบแปดได้สั่น
ขึ้นไปวัดดีๆไปวัดดี
เออไปขึ้นวัดเลย
เออ
ๆต่อรอบนี้ ไปตัดสิ่งต่อไม้พุ่นเด้
มันแม่นอยู่ดอกทฤษฎีนะแต่ว่าตอนนี้โครงสร้างมันเป็นยังไง
ต่อแล้วเด้อ สองต่อแล้ว
มันเท่ากันไหมมันสองต่อเลย ต่อไปต่อมาขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่เลย
เชื่อผม ตารางไปยี่สิบผม
มันบ่ได้งั้นก็รออะไรหัวหน้าเลย
แต่ยี่สิบมันก็ต้องดันเขาถ้ายี่สิบก็เลย
ไปขึ้นไปวัดแล้วนะ
ปล่อยเด้อ
ขึ้นไปวัดแล้วเนาะ
ถึงเดียวบ่ได้
วัดบึงมานะอันนี้ก็แตกยากยากคนซ้ายคนขวาอยู่ มันจะได้สวยแล้วให้เอาดอกเฮ็ดงานน่ะนะ ยังจอบเบ้าไห้อยู่หั่นน่ะ
ถอดได้แล้วหนู
นี่ละ จะดึงไปห่วย
ฮะ
จะดึงไป
กระดึงก็ว่ามันจะได้ถึงแม่เอาปากกันแม่
เมตรหนึ่งเนื้อนี่นะ
เขาก็อ้อมใช่เหรอเนี่ยเขาก็อ้อมใช่หน้าเล็กนั่นมัน
เออ
ใช่หน้าเล็กนั่นเอาเอ
เออ้
ย ยังข้อไรบาทเนี่ยมันไปเท่านั้นมันถึงทำไรเดี๋ยวนี้นะ
อย่าดึงห่วย
หัก
กระดึงให้มันตึงยังมาเว้ย
มันถึงไม่ตึงก็ถึงแล้วถ้าก็ครบไปได้หลาย
มันก็ดึงไว้ตัวทั้งนั้นกันเลย
เอาแล้วโซเล่กันแล้ว
โอ้ยมันก็ออกเหื่อออกแห้งเลยเนาะบักอันนี้เนาะ
เอา ที่มาที่โพกันละ
ได้เห็นบอก เออก็ได้ก็โอเคแล้ว
นั่นแหละซ้ำมันเล็กที่ตัดมาแห่ละ
บอกคือโค้งไล่เสื้อนี่เดียวสองหมื่นไล่
เออจะมือมันไปเฮ็ดดอกคืนเศร้าก็มาไล่แต่เศร้าเจ้าจะเฮ็ดหยังก็เรื่องของเจ้าจากมาสี่โมง
พี่นินแวะ มาดูงานอีกแล้วนะคะ
สิบโมงอะไรแต่เจ้าดอก เออ
เสียบเลยครับ
มันก็เจ้ายากน้ำดอกอันเลือดซ่วมเสื่อมมือจะมือยาดอก
แก
ใจเย็น
เห็นหลังคาขึ้นเนาะบัดนี้นั่ง
สรุปว่าเสื่อมในที่ฮะ
เห็นหลังคาขึ้นนั่งเสียบมัดมือเลย ผมเย็น
ชัวชัวแหลม
นะ
ชัว
เออกันนั่นแหละ
ๆเขาเลยจังสี่เขาเจ้ายังถ่วงอยู่ ไปยังข้างล่างมันได้โค้งก็ขึ้นแล้วน่ะคุณป่าจะบริเวณงานตัดเนี่ย
อันนี้สรุปแล้วเป๊ะแล้วมันบ่
เก่าหัวมันตัว
โอ้ขึ้นโค้งหลังคาก่อนเนาะ
คือไม่ใช่แปล อันนี้อันนี้เป๊ะแล้วมันบ่ โค้งไปถึงอะไรเป๊ะ เพราะว่าตอนขึ้นโค้งยังหักมันแตกแตกไปมันอะไร
จะได้จะเด็ดเหรอไม่ได้เชื่อน้องหรอก
ไม่ได้เสื่อมเป็นกับเฮ็ดตัว
มาเลยตู้สามตู้กับพูดละตุ๊บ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 จบ
ไม่ได้เสื่อมเป็นกับเฮ็ดตัวเนาะ
โอ้เขาเฮ็ดบ่เป็นไหมโอ้เขาเจ็บตา เขาลงบันได เขาหาบ่พอเขาลงบันได
ควรไปคืนเท้าคุณป้อมมา
เราเมาลวดเสื่อมเลยนะนะ
เดินหารถมาก่อน
เอาตรงกลางมันจะขึ้นอยู่นะ
เสากลางก็จะขึ้นอยู่
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อัปเดตนะคะ อัปเดต
ดึงไฟมันจุดละเส้นละเส้นละเส้นเลย